เรื่องจะเล่าต่อไปนี้มาจากพันทิป เป็นเรื่องของเจ้าของกระทู้วัย สามสิบสอง ปี ทำงานเป็นพนักงานขายเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่ง ได้มีโอกาสได้ไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยๆ แต่ละจังหวัดที่ไปทำงานนั้น ต้องพักเป็นเวลาหลายวัน ซึ่งที่พักแต่ละที่นั้นมีทั้งดีและไม่ดี แต่มีสถานที่หนึ่งนั้นทำให้เจ้าของกระทู้ลืมมันไม่ลง เป็นสถานที่ทำให้จำมาถึงทุกวันนี้ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องลี้ลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดิฉันอายุ สามสิบสอง ปี ทำงานเป็นพนักงาน ขายเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่ง ได้มีโอกาสได้ไปทำงานต่างจังหวัดบ่อย แต่ละจังหวัดที่ไปทำงานนั้น เราจะต้องพักเป็นเวลาหลายวัน ซึ่งที่พักแต่ละที่นั้น มีทั้งดีและไม่ดี แต่มีสถานที่หนึ่งนั้น ทำให้ลืมมันไม่ลง เป็นสถานที่ ที่ทำให้จำมันมาถึงทุกวันนี้ ดิฉันกับกลุ่มของเรา ได้รับมอบหมายให้ไปประชาสัมพันธ์สินค้าที่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน เป็นเวลาสามวัน ได้ให้น้องในกลุ่มหาสถานที่พักเหมือนเคย แต่รอบนี้ หาที่พักยากเป็นพิเศษ เพราะเป็นช่วงเทศกาล หาเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที จนมาเจอที่หนึ่ง เป็นที่พักที่ห่างจากตัวอำเภอเมือง พอสมควร ที่พักชั้นล่างเป็นปูน ข้างบนชั้นสองเป็นไม้ ดูรวมๆแล้วโอเค เราจึงตัดสินใจพักกันที่นี่ ไม่คิดเลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้ เป็นการตัดสินใจที่พลาดที่สุดในชีวิต ก่อนการเดินทางทุกครั้ง เราจะรวมกลุ่มกันไปทำบุญกัน เพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทาง เราเลือกไปทำบุญที่วัดหนึ่งย่านฝั่งธนบุรี ซึ่งเป็นวัดประจำที่เราทำบุญกันก่อนเดินทาง เราเตรียมสังฆทาน ดอกไม้สิ่งของอื่นๆ ไปถวายพระก่อนจะกลับจากวัดนั้น พระท่านได้ทักว่า รอบนี้พวกเองคงกลับมาไม่ครบทุกคนนัก แล้วแต่บุญวาสนา พวกเราหันหน้ามองกัน พี่คนในกลุ่มเลยถามพระว่ามีอะไรหรือเปล่าหลวงพ่อ หลวงพ่อมองหน้า แต่ไม่ได้พูดอะไร หลวงพ่อได้หยิบขัน พรมน้ำมนต์ มาพรมให้กลุ่มเรา แล้วก็พูดขึ้นว่า อาตมาเป็นพระ พูดอะไรมากไม่ได้หรอก แล้วแต่บุญแต่กรรมของแต่ละคน ในเวลานั้นพวกเราไม่ได้คิดอะไรเลย ยังแซวคนในกลุ่มว่า สงสัยพี่ในกลุ่มจะได้มีเป็นคนอีสาน คงไม่กลับมาทำงานแล้วล่ะ เราพูดคุยกันไปอย่างสนุกสนาน พอเรากลับมาถึงบ้าน เตรียมเสื้อผ้า ของใช้ต่างๆ ลงกระเป๋า เพื่อการเดินทางวันพรุ่งนี้ ในช่วงเวลาที่เรากำลังจะนอนรู้สึกว่า ครึ่งหลับครึ่งตื่นนั้น ไม่รู้ว่าฝันหรือเปล่า เราเห็นภาพของยายเรา มาบอกว่า อย่าไปเลย พร้อมกับดึงมือของเราไม่ให้ขึ้นรถตู้ พอพูดจบ เราก็สะดุ้งตื่น รู้สึกเจ็บข้อมือ รู้สึกปวดปวด เรางงว่ามันคือความฝันหรือคิดมากไปเอง เพราะปกติเราไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว เราพยายามไม่คิดอะไร พอถึงตอนเช้าก่อนออกจากบ้าน เราเห็นรูปกลุ่มที่ถ่ายด้วยกันหล่นพื้น กระจกแตกกระจาย แต่ด้วยรถตู้มารอรับที่หน้าบ้านแล้ว เลยตะโกนบอกแม่ เก็บให้ด้วย เพื่อนมารอรับแล้ว เรารีบเอาเครื่องใช้สัมภาระต่างๆ ขึ้นรถเดินทางทันที ขณะที่รถออก เรามองกลับไปที่บ้าน เห็นคุณยายมายืนอยู่หน้าบ้าน เราตกใจมากรู้สึกหน้ามืดตอนนั้นกังวลใจ รู้สึกไม่ค่อยดีกับการเดินทางครั้งนี้ เหมือนมีรางบอกเหตุอะไรสักอย่าง แต่ก็ไม่ได้สนใจ พยายามคิดจะรีบทำงานให้เสร็จแล้วรีบกลับบ้าน ก่อนที่จะถึงตัวจังหวัด ฟ้าก็เริ่มมืดลงทุกที เพื่อนๆต่างพากันนอนพักผ่อน เราก็เล่นโทรศัพท์มือถือไปเรื่อยเปื่อย แต่รถก็ค่อยๆหยุดลง ข้างหน้าได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น รถติดยาว และรถของเราก็ได้ขับผ่าน ได้เห็นอุบัติเหตุรถเก๋งกับรถมอเตอร์ไซค์ชนกัน คนขับรถมอเตอร์ไซค์โดนรถที่ขับตามมาเหยียบซ้ำ เหยียบไปครึ่งศีรษะสมองไหล เป็นภาพที่สยดสยองมาก แต่ที่ผิดสังเกตไปกว่านั้น เราเห็นคนยืนใต้ต้นไม้ กำลังมองมาที่อุบัติเหตุ คนที่มองมาเหมือนคนขับมอเตอร์ไซค์มาก เราคิดว่าคงใช่แล้วล่ะ ตอนนั้นเราไม่กล้าบอกใครว่าเราเห็น เราทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ข่มตาให้หลับ ในที่สุดรถก็เข้ามาถึงตัวเมือง เราได้แวะซื้อของข้างทางกัน เพื่อนๆก็เห็นเราทำหน้าไม่ดี ไม่สบายใจ ก็พากันถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เราก็เลยบอกไม่มีอะไรหรอก ปวดหัวนิดหน่อย ไม่อยากทำให้เพื่อนไม่สบายใจ ในขณะนั้นเอง เราได้เห็นเหมือนพี่น้องแฝดในกลุ่ม ทั้งสองคนไม่มีศีรษะ เราตกใจทรุดลงไปกับพื้น ตกใจกับภาพที่ได้เห็น เราเริ่มรู้สึกไม่ดี เลยขอไปนอนพักบนรถตู้ก่อน ทุกคนรีบซื้อของแล้วขึ้นรถตู้ เพราะเริ่มรู้สึกไม่ดีกันแล้ว ในขณะที่กำลังขับไปที่พักนั้น ก็ได้คุยกันว่าเกิดอะไรขึ้น ลุงคนรถขับตู้ก็บอกว่า รู้สึกไม่ดีตั้งแต่ขับเข้าจังหวัดแล้ว เหมือนมีอะไรสักอย่าง ลุงคนขับรถตู้เหมือนเป็นคนมีเซนส์เรื่องพวกนี้ เราเลยคุยกันว่ากลับกันก่อนไหม หลังเทศกาลค่อยมาทำงานใหม่ แต่พี่หัวหน้าก็บอกว่ามาขนาดนี้แล้ว จะกลับทำไม อีกอย่างก็ใกล้ถึงที่พักแล้วด้วย หัวหน้ายังบอกอีกว่า วันนี้คงนั่งรถเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว กลับที่พักไปพักกันก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน สรุปเราจึงเดินทางกันต่อ ทางเข้าที่พักของเรานั้น สองข้างทางมืดมาก ไม่มีบ้านคนอยู่แถวนั้นเลย บ้านที่เราพักอยู่ในซอยเปลี่ยว เรามาตามบ้านพักตามแผนที่ แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ มันก็ดึกมากแล้วด้วย เพื่อนทุกคนภายในกลุ่มก็กังวลกัน จนมาเจอบ้านหลังหนึ่งเราเลยจอดถามทาง ว่าที่พักของเรานั้นไปทางไหน ในขณะที่เราบอกชื่อที่พักนั้น ชาวบ้านก็ทำสีหน้าแปลกๆ แล้วเอามือชี้ไปทางซ้าย บอกเลยสามแยกไปก่อน บ้านพักอยู่ในซอยขวามือ เราก็ขับตามที่ชาวบ้านบอกไป พวกเราทั้งหมดก็ตกใจกัน เมื่อกี้เราก็ผ่านตรงนี้มาแล้ว ทำไมไม่เจอ น้องในกลุ่มเริ่มสีหน้าไม่ดี เหมือนจะร้องไห้ บอกพี่หัวหน้า หนูไม่อยากพักที่นี้แล้ว รู้สึกไม่ดี แต่หัวหน้าก็ยืนยันคำเดิมว่า เรามาถึงที่นี้แล้ว เราคงต้องเข้าพักแล้ว รถตู้ก็ได้มาจอดหน้าบ้าน เราก็พากันยกของ ลงจากรถเพื่อเอาของไปเก็บในบ้าน ขณะที่เดินเข้าบ้านเราสังเกตได้ว่า บ้านนี้เพิ่งถูกตัดต้นหญ้าทำความสะอาด เหมือนไม่มีคนมาอยู่ที่นี่นานแล้ว เราก็จัดแจงแยกย้ายกันพักผ่อน เวลานั้นไม่คิดอะไรแล้ว เหนื่อย อยากพักผ่อนมากกว่า บ้านมีทั้งหมดสามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ มีห้องครัวห้องนั่งเล่น ห้องนอนจะอยู่ข้างบนทั้งสามห้อง ใช้ได้สองห้อง อีกห้องหนึ่งเจ้าของบ้านบอกไว้ ห้องนี้เป็นห้องเก็บอุปกรณ์ต่างๆ เจ้าของบ้านได้ล็อกกุญแจห้องไว้ ห้องที่เราพักอยู่บนชั้นสอง ติดกับห้องที่ล็อกกุญแจไว้ ส่วนฝั่งตรงข้ามเป็นห้องของพี่น้องฝาแฝด พวกหนุ่มๆนอนข้างล่างกัน ทุกคนก็แยกย้ายกันพักผ่อนปกติ เราก็อาบน้ำนอน เพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า เพื่อเข้าไปทำงานในตัวเมือง ในขณะที่นอนอยู่นั้น เราได้ยินเสียงเหมือนได้ยินเสียงคนเดิน อยู่ที่ห้องข้างๆคนลากอะไรสักอย่าง เราคิดว่าคงโดนหลอกแล้ว เลยพูดในใจบอกว่า พรุ่งนี้ตอนกลับมาจะซื้อน้ำ ซื้อดอกไม้มาถวายให้ ผ่านไปสักพักเสียงเดินก็ค่อยๆหายไป ขณะที่นอนเคลิ้มๆ เรารู้สึกเจ็บที่หน้าอก เหมือนมีคนมาเหยียบ พยายามที่จะขยับตัว แต่ก็ขยับไม่ได้ เราจะกลั้นใจฝืนลืมตาขึ้นมา เห็นผู้หญิงใส่ชุดสีดำ นั่งยองๆบนหน้าอก คือตอนนั้นไม่ไหวแล้ว น้ำตาไหลสวดมนต์ต่างๆให้เขาไป อย่ามายุ่งกับเรา แต่เขาก็ไม่ไป เขาก็นั่งโยกตัวอยู่บนหน้าอก แล้วก็พูดพึมพำ จากนั้นเราก็หมดสติไป มารู้สึกอีกทีได้ยินเสียงเคาะประตู เราเลยรีบลุกไปเปิดประตูห้องเห็นน้องผู้หญิงที่นอนกับเรา เรารีบเข้ากอดน้อง เราร้องไห้อยากจะกลับบ้าน พอเราทำอะไรเสร็จเราก็รีบลงมาข้างล่าง มาคุยกันเราได้เล่าว่าเราเจออะไรบ้าง พอเราเล่าเสร็จ พี่หัวหน้าที่นอนข้างล่างก็บอกว่า เมื่อคืนนอนนอนอยู่มองไปที่ข้างบน เห็นเหมือนตาคนมองลงมาที่ข้างล่าง ตาสีแดงกล่ำ พี่หัวหน้าเขานอนที่ห้องนั่งเล่น ซึ่งห้องนั่งเล่น อยู่ตรงกับห้องที่เจ้าของบ้านล็อกห้องไว้ บนชั้นสองจะเป็นไม้ พี่เขามองทะลุ ช่องไม้ขึ้นไป ทุกคนต่างพากันตกใจ ว่าเกิดอะไรขึ้น มีอะไรอยู่ที่ห้องนั้นหรือเปล่า เราเลยถามฝาแฝดว่าเจออะไรไหม นางก็บอกไม่เจอหลับสบายดี ลุงขับรถตู้ได้เอาเศษหนัง บางอย่างให้ดู ในเศษหนังอันนั้น เขียนเป็นอักขระ ลุงบอกเป็นภาษาเขมร ลุงเจอมาหลังบ้าน พี่หัวหน้าก็บอกว่า งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปทำงานกันก่อน เสร็จแล้วรีบไปวัดกัน หลังจากที่เราเคลียร์งานเสร็จ ก็รีบไปวัดกัน เล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อทำสีหน้าตกใจ แล้วบอกว่ารู้ไหมเขาตามพวกเอ็งมาจากบ้าน ยังนั่งรอพวกเอ็งอยู่ในรถ ทุกคนพากันเครียดหนัก เลยถามว่าหลวงพ่อมีวิธีไหม หลวงพ่อบอกเลยบอกว่า เดี๋ยวจะช่วยเท่าที่ช่วยได้แล้วกัน หลวงพ่อได้เอาน้ำมนต์ไปพรมทั่วรถ ก่อนกลับได้แจกสายสิญจน์คนละอัน แล้วบอกว่าขอให้มีสติ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด หลังที่เรากำลังจะกลับ ลุงขับรถตู้ได้บอกว่า เขามีญาติที่รู้จักกับพ่อหมอ เห็นเขาบอกว่าอยู่จังหวัดนี้ ถ้าเราอยากไป เดี๋ยวเขาจะโทรไปถามทางให้ ทุกคนพากันตกลง เดินทางไปหาพ่อหมอ พอเดินทางไปถึงบ้านพ่อหมอ สุนัขได้พากัน หอน ตลอดทางเข้าบ้านพ่อหมอ พอถึงบ้านพ่อหมอ ได้มีหญิงชราแก่ๆคนหนึ่งเดินมารับ หญิงชราคนนี้ได้แต่งตัวชุดสีขาว เหมือนคนถือศีล หญิงชราได้บอกว่า พ่อหมอรออยู่ในเรือน รีบเข้าไปหาเขา เราสังเกตได้ว่า หญิงชราคนนั้นได้แต่มองรถตู้ ทำสีหน้ากังวลอย่างชัดเจน เมื่อเราได้ขึ้นบ้านไปพบพ่อหมอ ในห้องของพ่อหมอ มีโต๊ะพระเครื่องชุดใหญ่ แล้วก็มีหุ่นแปลกๆ ดูท่าทางน่ากลัว บรรยากาศทำให้ขนลุก พ่อหมอเป็นผู้ชาย น่าจะอายุ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี พ่อหมอได้พูดขึ้นว่า พวกเอ็งรู้อยู่เปล่าว่าเล่นอยู่กับอะไร ทำไมพวกเอ็งถึงไปยุ่งกับเขา พวกเอ็งอยากเจอดีกันใช่ไหม ทุกคนพากันตกใจ พี่ในกลุ่มเลยพูดไปว่า พวกเรามาทำงาน ไม่ได้มารบกวนใคร ทำงานเสร็จแล้ว เราจะรีบกลับบ้านกัน พ่อหมอก็บอกว่า พวกเอ็งไปอยู่ที่ของเขา เขาจะเอาพวกเอ็งไปอยู่ด้วย และลุงคนขับรถตู้ก็ได้หยิบหนังที่เก็บได้ให้พ่อหมอดู พ่อหมอได้สีหน้าเปลี่ยนไป แล้วบอกว่าหนังที่เก็บได้อันนี้เป็นหนังของคนตายโหง คนที่ทำเกี่ยวกับพวกนี้เป็นคนที่เล่นของเขมร พ่อหมอได้นำหนังอันนั้นใส่ขัน ในขันมีน้ำมนต์ แล้วพ่อหมอก็สวดทำพิธี ขณะสวดมนต์อยู่นั้น ได้เกิดลมแรงปิดประตูหน้าต่างเสียงดังหลายครั้ง หมาแถวนั้นก็พากันหอนตลอด แล้วก็ได้กลิ่นแปลกๆ คล้ายกลิ่นซากศพลอยมา พอทำพิธีเสร็จ ลมกับเสียงต่างๆ ก็ได้หยุดลง พ่อหมอได้พูดอีกว่า เขายังไม่จบ เขาจะเอาพวกเองไปอยู่ ไปรับใช้เขา ที่ในกลุ่มเลยพูดว่า งั้นเรากลับกทมกัน ไม่อยู่ที่นั่นกันแล้ว พ่อหมอก็บอกอีกว่า เอ็งหนีไปพ้นหรอก ในเมื่อพวกเอ็งไปอยู่ที่ของเขาแล้ว เขาก็จะตามเอาเอ็งไปอยู่ด้วย คือตอนนั้นเราทนไม่ไหวแล้ว ได้พูดกับพ่อหมอไป เราสับสนไปหมด กับเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพวกเรา ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ด้วย เราไปทำอะไรให้เขา เขาถึงได้ตามมาเอาชีวิตเรา พวกเราทำอะไรผิด พูดจบ พ่อหมอได้หยิบเชือกให้ พ่อหมอบอกว่า ให้เอาเชือกนี้ไปผูกรอบบ้าน แล้วอย่าไปยุ่งกับที่ของเขา เราก็ถามพ่อหมอว่าที่ของเขาคือบ้านหรือว่าอะไร ในตอนนั้นเราคิดขึ้นได้ทันที หรือว่าจะเป็นห้องที่เจ้าของบ้านใส่กุญแจห้องไหม เราเลยถามคนในกลุ่มเราว่ามีใครได้ไปยุ่งอะไรกับห้องนั้นไหม พี่น้องแฝดเลยบอกว่า เมื่อคืน ก่อนจะนอนได้ยินเสียงเหมือนอะไรอยู่ในห้องนั้นหลายรอบ คือน้องบอกว่ารำคาญ นอนไม่หลับ เลยไปเคาะประตูห้อง แล้วเสียงนั้นก็เงียบไป น้องแฝดก็ไม่ได้คิดอะไร กลับห้องมานอนเหมือนเดิม ลุงขับรถตู้ได้เล่าให้ฟังว่า ขณะที่นำเชือกไปผูกอยู่นั้น เขาได้เห็นเงาดำๆ อยู่บนต้นไม้ แล้วมองมาที่พวกเรา หลังจากที่ช่วยกันเก็บของเสร็จ เราก็คุยกันว่า เดี๋ยวเราแยกย้ายทำภารกิจส่วนตัว แล้วลงมารวมกันที่ห้องนั่งเล่น เรากับน้องที่พักด้วยกัน ได้ขึ้นกลับไปที่ห้อง ต่างรีบเก็บเสื้อผ้า เครื่องใช้ส่วนตัว แล้วรีบโทรศัพท์หาแม่ เราก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้แม่ฟัง แม่เราเองก็ตกใจ แล้วบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยดี นอนไม่ค่อยหลับ ตั้งแต่ที่เราเดินทางไปต่างจังหวัด แม่เล่าให้ฟังอีกว่า ฝันเห็นคุณยายของเรา มาบอกว่ากำลังจะเกิดอันตรายกับคนในบ้าน ขณะที่คุยกับแม่อยู่ ได้ยินเสียงเหมือนแจกันตกพื้น ดังมาจากห้องข้างๆ แล้วหน้าต่างห้องเราก็เปิดออก ลมก็พัดเข้ามาในห้อง เรารีบวิ่งไปปิดหน้าต่าง ก็เหลือบไปเห็นหน้าต่างห้องข้างๆเปิดอยู่ แล้วก็มีเงาดำๆยื่นหน้ามองมาหา เรารีบปิดหน้าต่าง แล้วบอกน้องเราสองคนรีบลงไปรอข้างล่างกันเถอะ ขณะที่เรากำลังออกจากห้องกัน ได้ยินเสียงคนทุบประตูดังมาจากห้องข้างๆ เรารีบวิ่งลงมาข้างล่างกัน พี่ก็ถามว่าเป็นอะไรกันหรือเปล่า เราก็เล่าให้พี่เขาฟัง พี่หัวหน้าก็เล่าให้ฟังอีกว่า เมื่อกี้ตอนอาบน้ำเหมือนมีคนมองอยู่ข้างนอก ความรู้สึกเหมือนมีคนมาเดินอยู่รอบๆ เราคุยกันไปได้สักพัก น้องที่นอนห้องเดียวกับเราก็มาบอกว่า ลืมโทรศัพท์ไว้ที่ห้อง ขึ้นไปเอาเป็นเพื่อนหนูหนูได้ไหม เราก็อืมมม โอเคได้ เดี๋ยวให้ลุงขับรถตู้ขึ้นไปเป็นเพื่อน ในขณะที่เรากำลังขึ้นบันได ก็ได้ยินเสียงเหมือนบทสวดมนต์เป็นภาษาเขมร เรารีบหยิบโทรศัพท์แล้วรับออกจากห้อง ขณะที่กำลังจะเดินลงบันได เราหันไปเห็นผู้หญิงที่เหยียบหน้าอกเรา ยืนอยู่ที่มุมห้อง แล้วค่อยๆเดินมาหาพวกเรา